ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมินนี่ครับผมนี่คือประทัดลูกบอลแบบหนึ่งบาทแล้วก็แบบสองบาทนะผมยังไม่หมดนะนี่ ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะผมแต่อันนี้คือเรา ซื้อมาเผื่อไว้เฉยๆนะผมอ่า นี่ไง ซึ่งมีน้องคนหนึ่งครับผมคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ลองจุดประทัดแบบถอดสกอตเทปที่อะไรนะ ที่มันมีในไอ้นี่ไง เออนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมถ้าเราถอดตัวนี้แล้วก็จุดเนี่ยเสียงมันยังคนเสียงดังเหมือนเดิมหรือเปล่านะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมเราก็อ่า ตัวนี้ครับผมใครจะสั่งสนใจทักไปที่เพจเด็กบนดอยได้เลยนะผมนี่ฮะ ผมมีอยู่นะผมมีตลอดครับผม <laughs> โอเคมา แบบหนึ่งบาทก่อนเนาะ แบบหนึ่งบาทสักสองลูกครับผมไปกันเลยไป มาตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอแกะตัวนี้ก่อนนะ ไหน แล้วก็เทปเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอาออกแล้วจุดเนี่ย คิดว่าไม่น่ามีผลนะ ถ้าเราไม่เปิดฝานะผม ไง โอเค แกะออกแล้วใช่ไหม นี่โอเคครับผม เก็บไว้นัดที่หนึ่ง โอ้โหตัวนี้ มัดแน่นจัง อยู่ไหนวะ เฮ้ยตัวนี้มัดสามรอบไว้ครับพี่น้อง อืม โอเคนัดที่สอง มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผม นัดที่หนึ่งครับ จุดแล้วก็วิ่งครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ มีผลเหรอไม่น่าใช่นะผมว่าตัวนี้มันต้องบั๊กแน่เลยว่ะพี่น้อง เอ้า เฉยดูดิยังไม่ได้ทำอะไรอ่ะเอาใหม่ครับผมนะที่สองนะฮะ เอาไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ อันนี้คือแบบอะไรนะคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเคย จุดประทัดแบบถอกฝาเออมันเป็นแบบนั้นเลยว่ะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ผม ผมคิดว่าไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะมีเสียงแบบเนี้ย ขอขออีกนัดหนึ่งดิอ่ะ โอ้โหพี่น้องเฮ้ยผมก็ไม่เคยสังเกตนะใช่เหรอถ้าถอดเคปแล้วจุดเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้เหรอฮะพี่น้องฮะ เรามาลองดูใหม่ อีกนัดหนึ่งนะผมมา ขอถอดหน่อยซิ ถอดแล้วนะมา เก็บไว้ฮะ มาครับผม โอเค โอเค นัดนี้มีเสียงอยู่แต่ ยังรู้สึกไม่ค่อยดังอ่ะ อ้าว เป็นแบบนี้ได้ไงวะ เอาใหม่รอบนี้ขอแบบสองบาทหน่อยนะ เอาแบบสองบาทนะฮะ โอเค นี่ไง แบบสองบาทเราจะมาถอดเทป ที่ติดข้างลูกบองแล้วก็จุดกันดูนะผมว่าเสียงมันยังคนดันอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะผมมา มาครับผมอ่าเรามาถอดกันนะ อ้าว โอ้โห นี่ไง มา สองบาทครับผม พร้อมกันแล้ว พร้อมกันแล้วไปกันเลยโอ้โห เฮ้ย เออว่ะ คือเราไม่ต้องเปิดฝาก็แบบถ้าถอดเทปแล้วมันจะเป็นแบบนี้เหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เดี๋ยวรอบนี้ขอจุดแบบไม่ไม่ไม่ต้องถอดสกอตเทปได้ปะ เดี๋ยวลองดูดิ เฮ้ยทำไมมันบานหมดเลยวะ เฮ้ยคอมเมนต์นี้ดีว่ะ อ่ะรอบนี้เดี๋ยวผมจะจุดแบบไม่ต้องถอดนะ แต่ขอจุดไกลๆหน่อยเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ก็ชิบหายอีกนะรอบนี้ไม่มี ภาพใกล้หรือว่า slow motion นะครับผมมา อ่ะอันนี้ยังไม่ได้ถอดนะ มาครับผม โอเค อ่ะเป็นไง นี่ครับผมเออว่ะ ดูดิ เฮ้ย เอาแบบรอบนี้ขอ ถอดสกอตเทปหน่อย นะแบบสองบาทครับผม มา มันก็ไม่บังนะ รอบนี้ขอถอดหน่อยนะมา โอเคนะผมมา อ่ะแบบนี้แล้วกัน พร้อมกันแล้วไปกันเลย โอ้โห บางกว่า ลูกนี้บางกว่าพี่น้องเป็นไรวะ ดูดิ ไม่ติดเฉยเลยเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราเอาใหม่แบบถอดสกอตเทปนะครับผม อะไรวะ โอเค เอามาจุดกันเลย มา โห โอเค สรุปคือ ถ้าถอดสกอตเทปแล้วก็จุดแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ว่ะพี่น้อง เออผมก็เพิ่งรู้นะ <laughs> เป็นไปได้ไงครับนะ ผมเคยแบบทำคลิปเปิด ฝาแล้วจุดใช่ไหมเออเนาะอันนั้นก็เจ๋งดีนะ แต่พี่น้องไม่ต้องไปทำตามนะผมเพียงแค่เราอยากแกล้งเพื่อนแบบนั้นอะถอดสกอตเทปแล้วก็จุดแล้วก็โยนไป ไม่ต้องไปทำแบบว่าเฮ้ยมันไม่ติดหรอกแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปทำนะผมถ้าใจดีคือ ถอดสกอตเทปแล้วก็เปิดฝานิดหน่อยก็ยังดีนะผมเพื่อที่จะกางไว้เนาะ การไว้ดีกว่าแก้เนาะโอเคนะผมก็ สรุปคือถอดสกอตเทปแล้วจุดเนี้ยมันก็จะเหมือนอย่างกับเปิดฝา แต่ผมไม่รับประกันนะผมว่า มันจะ จะจะเป็นแบบนี้ทุกนัดหรือเปล่าแบบนี้ผมโอเค ท้ายที่สุดเนี้ยผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ